เขาเขาขีดเส้นไว้สำหรับชั่วคราว
อู้แดดร้อนมากเลยวันเนี้ย
อ่า ทำไมถึงใช้แท็กซี่ก็จะเรียนรู้เลยอย่างว่าทำไมถึงถึงใช้แท็กซี่นะฮะทุกคน เพราะจ่ายค่า ค่าจอดไม่ไหว
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ค่าจอดเท่าไหร่นะ
ต้องเสีย เดือนละเจ็ดพันเหรียญ
ป๊าด
เจ็ดก็คูณเจ็ดห้าสามประมาณสามหมื่นกว่าบาท
โอ้แต่ค่าจอดกระจายค่างวดรถได้สามงวดพุ่นบ้านเฮา
บ้านเรา แมน เขาก็เลยแบบว่าเลือกที่จะใช้แท็กซี่ดีกว่า
ถูกต้อง
แท็กซี่ก็ไม่ได้ว่าแพงมากนะครับทุกคน ก็มิเตอร์ปกติมาแล้วรถมาแล้ว
มื้อนี้ไปไหว้พระพี่น้องคะ
ว่าเราทำกันนอนแล้ว
จับจูงมือน้องขึ้นไปด้วยกันขึ้นไปพร้อมกันจะได้นี่เออขึ้นไปก่อนเด็กๆอ่ะ
มาแล้วนะครับทุกคน
เด็กๆไปก่อน
มามามา
ป๊าด
หนาวขนาดได้มาร้านเลย
เอาลูกเอาครับ
ลำแพนคุ้มกว่าหมู่เด้อ
ตัวพี่น้อง
เดินทางแล้วค่ะ
ซอระวังนะซอ โอ้ยวันนี้ใส่กระโปรงเหมือน เหมือนทาทายังเลย รุ่นไหนเหรอ เก้าศูนย์คนแล้วเนาะ รุ่นเก้าศูนย์คนแล้ว
โอ้ยคนน้อย
เลย
ไงครับบอส
อ่ะพี่แมนพี่แมนมาแล้วครับพี่แมนมาแล้ว
นี่นี่ เอาเสียงรำแล้วไว้ในเรื่องแล้วไง
ลำแพนเห่าคักใช่ละ ลำแพนคือเห่าแท้ลูก เอ้ยที่รักอย่ามาจับขาเขา
สุดยอดเลยเมื่อคืนนอนนอนหลับดี
แม่นหยัง
วันนี้ไปแก้
มาถ่ายจอดแต่พ่อ
แล้วหันหน้าไม่พ่อถ่ายรูปให้แหละ เออนั่นแหละเอาหน้าเพื่อเบอร์พีวีเขาเนี่ยแหละลงคลิป
บ๊ายบายนะบ๊ายบายแล้ว
กวนอิมฮองฮัมซึ่งวัดนี้ผมบอกได้เลยนะอายุ สี่ร้อย ปีแล้ว นะครับ อังกฤษปกครองฮ่องกงนะครับ แค่ปีร้อยกว่าปีในที่ผ่านมาเท่านั้นนะครับ แล้ววัดนี้นะครับ คนที่มีชื่อเสียงในเมืองไทย ดารานักแสดงเองก็ดี หรือว่าคนฮ่องกงที่มีเงินต่างๆ เขาจะไปขอให้ท่านประทานเงินประทานทองให้ที่วัดแห่งนี้ นะครับ วิธีการหลักการง่ายๆ เดี๋ยวเราไปซื้อชุดไหว้ชุดละสามสิบแปดเหรียญ ถ้าใครอยากซื้อซื้อ ใครไม่ซื้อไม่เป็นไร ยืนไหว้เดี๋ยวผมจะพาไหว้ แล้วผมจะพาสวดบทสวดที่นะครับ ใช้ สวดในวันพิธียืมเงินหลักใหญ่ที่นี่ นะครับ ส่วนบอสกับซอต้องซื้ออีกชุดหนึ่ง จะไม่ใช่ชุด สามสิบแปด เหรียญ สทซื้อ สามสิบแปด เหรียญ เพราะซอกับบอสจะต้องเอาเงินคืนท่านก่อน แล้วก็ค่อยขอใหม่
ดูน้องนั่น
เนาะ ขอใหม่รอบนี้ก็
เออดูน้องด้วยนะ
ก็ก็นึกตัวเลขไว้ก่อนเลย
มานี่มานี่เขาจะไปดูน้อง
ตอนคืนเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการคืนยังไง ฉะนั้นผมขอพาทุกคนไหว้ตาม อ่า ขอเงินก่อน แล้วสุดท้ายค่อยบอสกับซอค่อยถวายคืนท่านทีหลังนะครับ วิธีการนะครับ เดี๋ยวเราจะซื้อชุดไหว้ชุดละสามสิบแปดเหรียญในนั้นจะมีชุดไหว้นะครับ มีเทพกระดาษ แล้วก็มีเทียนแล้วก็มีธูปธูปเดี๋ยวเขาไปจุดให้เราไม่ต้องเสียเวลาเพราะธูปมันแท่งเท่านิ้วโป้งเนี่ย นะครับ สูงประมาณขนาดนี้ธูปมันใหญ่มากถ้าเราไปจุดทีละคนสามดอกไม่ไม่ต้องไปไหนละวันนี้นะฮะ เทียนไปจุดเทียนนะครับ ไปจุดเทียนอย่าไปจุดจ่อจากเทียนคนอื่น ให้ไปจุดจากตะเกียงเท่านั้น แล้วเอาเทียนมาปักขอให้เรามีแสงสว่างนำทางและเจอกัลยาณมิตรที่ดี ฟังให้ดีนะครับ คนเรามั่งคั่งร่ำรวยเริ่มต้นมาจากความรัก ถ้าเขาไม่รักไม่เมตตาไม่เอ็นดูเราไม่มีความมั่งคั่งร่ำรวยแน่นอน โอเคไหมครับกัลยาณมิตรที่ดีเช่นเดียวกันนะครับ ใครที่นะครับรอบตัวเจอแต่คนคิดบวก เจอแต่คนบวกเข้ามาหาเราบอกได้เลย คุณโชคดีมาก แต่ถ้าคุณเจอคนที่ลบเข้ามา เอาแค่คนเดียวเท่านั้นแหละในชีวิต ตื่นมาโอ้โห ต้องเจอคนนี้ ตื่นมาต้องคอยทะเลาะกับคนนี้ ไม่ว่าจะเพื่อนร่วมงานหรือว่าอะไรต่างๆ คุณก็เครียดแล้ว ถูกไหมครับนะโอเค เดี๋ยวเราไปไหว้กันนะ วัดแห่งนี้นะ วันนี้ เราจะไปได้ประมาณเต็มที่ประมาณ สองสามวัดนะครับ แต่เราจะก้าวเท้าซ้ายเข้าวัดปักธูปมือที่ไม่ถนัด ฟังให้ดีนะครับ มีสติให้ตัวเองเนาะ วันนี้ผมค่อนข้างที่จะซีเรียสเพราะว่าได้กับตัวท่านเอง ผมเป็นแค่สื่อกลางเพื่อที่จะพาทุกท่านนะครับ ให้ประสบความสำเร็จได้ไหว้เยอะแยะถูกต้อง อย่างที่บอกพาไหว้มาหมดแล้วแหละนะครับ ฉะนั้นนะครับ เชื่อศรัทธาจะเปิดปาฏิหาริย์กับตัวท่านเอง เราจะก้าวเท้าซ้ายเข้าวัดปักธูปมือที่ที่ไม่ถนัด เท้าซ้ายคือเท้าที่อยู่ฝั่งหัวใจเราถูกไหมฮะ เขาบอกว่าก้าวเท้าซ้ายเนี่ยเทพเจ้าท่านจะก้าวเท้าซ้ายเข้าก้าวเท้าขวาออกเข้าเราก้าวเท้าซ้ายเข้าจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาเรา
อ่ะ
ออกมาก็จะ
อิหยังก็ เก้าเท้าซ้ายเข้า
อ่าในช่วงนะครับ ออกมาเราก้าวเท้าขวาออกก็จะนะครับ นำพาสิ่งที่ไม่ดีให้ออกจากตัวเราออกไป โอเคไหม นะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปตรงนี้นะครับ ใครจะซื้อชุดไหว้ก็ซื้อไม่ซื้อก็ไม่ไม่เป็นไร ในช่วงทำพิธีช่วงไหว้ขอให้ทุกคนมีสมาธิตั้งใจไม่ไล่ไหว้ไปไลฟ์สดไปนะครับ และส่วนตัวผมอขออนุญาตจะไม่ให้อนุญาตให้ถ่ายช่วงที่ผมทำพิธี เพราะบทสวดต่างๆ หรือการทำพิธีต่างๆ เป็น ต้องบอกว่าเป็นลิขสิทธิ์ในการไหว้ นะครับ ฉะนั้นช่วงอ ขอพรต้องมีสมาธิให้ตัวเองด้วย โอเคไหมครับ เนาะส่วนนะครับวัดนี้จะไม่ขออย่างอื่น ขอแต่เงินทองล้วนๆ ฉะนั้นวิธีการขอคุณต้องตั้งเป้ากับท่านเลย ทุกคนนี่มันกลางปีแล้วถูกไหมฮะอ่ะฉะนั้นอ่ะถือว่าปิดปิดงบของ ปิดงบของ อ่า บริษัท เพราะว่าจะปิดรถช่วงนี้ถูกไหมงั้นก็ตั้งเป้าไปปีหน้า ตั้งเป้าไปปีหน้าบอกเลยปีหน้าขอให้ ผมได้เท่านั้นเท่านี้ ผมได้เงินเท่านั้นเท่านี้ ผมขยายผมมีรายรับมากมากี่เท่า จากที่สมมุติว่าคุณได้สิบล้าน คุณขอสามสิบล้าน ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ถ้าคุณถวายคืน คุณอย่าถวายขาดก็พอ สมมุติสามสิบล้าน คุณได้สิบห้าล้านยี่สิบล้าน คุณก็ควรที่จะมาถวายให้ท่าน ถวายคืน วิธีการถวายคืนนะครับ เราขอเป็นเงินเงินบาทเนี่ยนะฮะ แต่เวลาเราขายถวายคืน ถวายเป็นเงินกระดาษ ตั้งหนึ่งสูงประมาณขนาดนี้ ตั้งหนึ่งสูงขนาดขนาดนี้ ตั้งหนึ่งเราซื้อประมาณมูลค่าเจ็ดสิบแปดเหรียญนะ ตีมูลค่ากันก็ประมาณสามสิบล้านบาท คุ้มไหม คุ้มเนาะ สองตั้งหกสิบล้าน ตีเป็นเงินแปดสิบเท่าไหร่ ร้อยร้อยกว่าเหรียญ ร้อยกว่าเหรียญตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่ แปดร้อยกว่าบาท โคตรคุ้มเลยนะฮะ ผมบอกได้เลยนะครับ ว่าดารานักแสดงคนมีชื่อเสียงหรือแม้กระทั่งอาชีพหมอ อาชีพต่างๆในเมืองไทยมาขอพร ไม่อยากเอ่ยมากอ่ะ เอ่ยไม่อยากเอ่ยมาก เพราะว่าตอนนี้ทุกท่านไลฟ์สดอยู่ เดี๋ยวมันเอาข้อมูลของเขามาพูด ผมไม่อยากพูดออกไปเยอะนะฮะ เอาอย่างว่า อ่า คนที่ทำธุรกิจทั่วไปในเมืองไทย เอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะ นะ เขาสามารถ เขาจะมาที่นี่ เชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์จะเกิดกับตัวท่านเอง คนเก่งเขาไม่กลัวคนฮ่องกงจำไว้ให้ดี คนเก่งเราแค่คุณเรียนมาถูกไหม แต่ความเฮงคุณใช้ไปแล้วคุณหมดได้ ถ้าคุณไม่นะครับ เติมความเฮงเข้าไป มันมีโอกาสที่จะหมดได้ ฉะนั้นถ้าเราเก่งบวกเฮงแล้วล่ะ มันเหนือกว่าคนอื่นนะครับ แต่ถ้าคุณเก่งแล้วไม่มีเฮงนะ ผมบอกได้เลย เอาเทียบกันง่ายๆ ในทุกคนเนี่ยต้องเคยเรียนประถมมัธยมกันมาแล้วแหละ เด็กหลังห้องที่นี่เยอะไหมครับ เยอะไหม เด็กหลังห้องในบ้านกันนี้เยอะไหม ไปคุยกันไปดูกันก่อนอะเด็กหลังห้องกับเด็กหน้าห้องตอนเนี้ย ลองดู เด็กหน้าห้องบางคนยังหาเงินได้ไม่เท่าเราถูกไหม อันนี้เขาเรียกความเฮง ถูกไหมฮะ ความเฮง แต่ความเก่งของเราไม่เหมือนกัน แต่อย่าไปเปรียบเทียบว่าฉันเรียนไม่เก่งกว่าคนนั้น แต่ฉันจะชีวิตฉันจะด้อยกว่าคนนั้น ไม่ใช่ เพราะคนเก่งมันไม่จำเป็นต้องว่าเก่งแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเราเก่งของเราแล้วเราบวกเฮงเข้าไปเนี่ย ผมบอกได้เลยนะครับ โอ้โห ทำไมอาชีพหมอถึงต้องมามู หมอเรียนเก่งไหม
เก่งค่ะ
หมอเรียนเก่งไหม เก่งมาก แล้วถ้าเขาบวกเฮงขึ้นไปล่ะ อาจารย์หมอแต่เมืองไทยแต่ละคนเขาไม่ได้ทำอาชีพหมออย่างเดียวนะครับ เขามีธุรกิจอีกเพียบเลยนะ แล้วเขาโอ้โหแต่ละคนมาถวายเงินตั้งที่ผมบอกเมื่อกี้ตั้งอย่างนี้นะ ตั้งเจ็ดสิบแปดเหรียญเนี่ยมูลค่าสามสิบล้านเหรียญเนี่ยตีไอ้สามสิบล้านบาท เชื่อไหมเขามาถวายคืนกันคนละห้าตั้งสิบตั้ง ต่อปีนะ ฉะนั้นทุกคนมีโอกาส เอาไม่ต้องดูไกลครับ ดูอย่างบอสโจก่อนแล้วแหละเนาะบอสเป็นไงชีวิตคนเราถูกไหมขอให้เราทำดีถูกไหมฮะ มีใจมีใจใจจิตใจอบอ้อมอารีมีใจเป็นซื่อสัตย์นะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าสิ่งดีๆเหล่านี้ครับผม หลังจากทุกท่านทานข้าวเสร็จ ต้องให้ เอฟ ซี รอครับ ประมาณประมาณบ่ายสามบ่ายสี่นู่นแหละครับ ขอให้ทำโปรแกรมเราก่อน เพราะเรายังไม่ได้ทำ